เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่คือ Yangwang U9 Xtreme จาก BYD ที่จะมาเขย่าวงการรถยนต์ไฟฟ้าด้วยความเร็วระดับ 496 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Auto Guangzhou 2025 ที่ผ่านมารถยนต์รุ่นพิเศษคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสนามแข่ง โดยเฉพาะและเป็นสุดยอดเทคโนโลยีที่ BYD ทุ่มเทให้เลยทีเดียว Yangwang U9 Xtreme ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เพราะรถคันนี้สร้างสถิติความเร็วสูงสุดที่น่าทึ่งและยังทำเวลาต่อรอบในสนาม Nürburgring Nordschleife ได้อย่างน่าประทับใจด้วยเวลาเพียง 6 นาที 59.157 วินาที นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการออกแบบ และวิศวกรรมของ BYD อย่างแท้จริง การออกแบบของ U9 Xtreme เน้นหลักอากาศพลศาสตร์เป็นพิเศษ เพื่อให้รถสามารถรีดสมรรถนะออกมาได้อย่างเต็มที่ลองนึกภาพตามนะครับ ฝากระโปรงหน้าดีไซน์แบบช่องคู่พร้อมสปอยเลอร์หน้าคาร์บอนไฟเบอร์ขนาดใหญ่ที่โค้งลงมาช่วยเพิ่มแรงกดด้านหน้าทำให้รถเกาะถนนได้ดีขึ้นแม้จะขับด้วยความเร็วสูงมากๆ แต่เดี๋ยวก่อน นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ด้านข้างของรถยังโดดเด่น ด้วยซุ้มล้อหน้าขนาดใหญ่ และเส้นสายตัวรถที่ลากยาวไปด้านหลังล้อที่ติดตั้งมาเป็นล้อขนาด 20 นิ้วลาย 5 ก้านคู่พร้อมยางสมรรถนะสูงแบบ SEMISLICK รุ่น GT Sport E GTR 2 Pro ที่พัฒนารวมกับ GT ยางเหล่านี้มีขนาด 325 35 CR 20 112Y ออกแบบมาให้รองรับความเร็วได้สูงถึง 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว U9 Xtreme ยังมาพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกที่ทำจากโลหะผสมไทเทเนียม และระบบเบรกคาร์บอนเซรามิก ที่ได้รับการปรับปรุง เพื่อช่วยระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น ในฐานะรุ่น Xtreme ที่แรงที่สุดในตระกูล U9 รถคันนี้จึงมาพร้อมชุดแอโรไดนามิกที่จัดเต็มกระจก หลังมีโครงสร้างหลายชั้นคล้ายเกล็ดและสปอยเลอร์คาร์บอนไฟเบอร์ SWANNECK ขนาดใหญ่ ส่วนกันชนหลังก็ติดตั้งดิฟฟิวเซอร์ 2 ชั้นขนาดใหญ่ หัวใจสำคัญของ Yangwang U9 Xtreme คือระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ E ของ BYD ที่ทำงานร่วมกับเทคโนโลยีควบคุมตัวถังแบบ Active DiSus-X Motor ขับเคลื่อนแบบกระจายแรงที่ล้อทั้ง 4 ช่วยให้ควบคุมแรงบิดได้อย่างแม่นยำ ระบบ DiSus-X มีโครงสร้างวาล์วคู่ภายนอก ซึ่งควบคุมการเคลื่อนที่ขึ้นลงของระบบกันสะเทือนทำให้ปรับความสูงของล้อทั้ง 4 ได้อย่างรวดเร็ว และเป็นอิสระ รถไฮเปอร์คาร์คันนี้ใช้แพลตฟอร์มไฟฟ้าแรงสูงพิเศษ 1200V มาพร้อมมอเตอร์ 4 ตัวให้กำลังรวมสูงถึง 2,220 กิโลวัตต์ เทียบเท่า 2,977 แรงม้า ทำให้มีอัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักอยู่ที่ 1,217 แรงม้าต่อตัน U9 Xtreme ยังใช้แบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่เกรดสนามแข่งรุ่นใหม่ ที่มีการปรับปรุงเซลล์ลดความต้านทานภายในและใช้โครงสร้างระบายความร้อนแบบ 2 ชั้นทำให้สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ในอัตรา 34 นี่คือจุดที่น่าสนใจ การเปิดตัว U9 Xtreme แสดงให้เห็นว่า เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าของจีนก้าวไปไกลแค่ไหนแล้ว คุณคิดอย่างไร BYD จะนำนวัตกรรมสุดขั้วนี้ไปสู่รถยนต์รุ่นอื่น ๆ ในอนาคตได้หรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ